ผมสวัสดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแคนณัฐภูมินะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในบ้านสามคนกับอุ่มกำลังอันนี้กำลังเป็นแม่บ้านอยู่ เพราะว่าบ่มีคนเก็บเรือน อุ่มได้กินเป็นคนเก็บครับเมื่อนางรอไปคันว่าแม่แตงก็อยู่ในห้องครับผมรีดผ้าให้ลูกชายเพิ่นกำลังร้องเพลงยังเมามัน เพื่อจะเตรียมขึ้นเวทีครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเราเฮ็ดอิหยังอยู่ สิแกล้งเลาสิแกล้งเลาสู่เบิ่งเดี๋ยวสิได้ยินเสียงการร้องได้ยินบ่ครับ
<laughs> อีหยัง
เอาดีกว่าผู้สาวหมอลำกำลังร้องเพลงแต่ฟังกันนี่ตั้งแต่ใดก่อนตั้งแต่หัวใจในใจบ่ดีอยากได้มาหลายใจ แล้วก็เพลงนางเอกหมอลำช้ำรักต่อครับ
เอ้า โอ้
เฮ็ดหยังแม่
ยสวัสดีค่ะแม่เฮ็ดงานแม่รีดผ้า
เออแม่ลิพาแต่ว่ามีดนตรีในหัวใจแฮงเพราะว่าร้องเพลงเตรียมโชว์
อ๋อธรรมดาละเนาะก็มีลูกเป็นหมอลำเนาะ
เออเตรียมขึ้นโชว์แล้ว อาทิตย์นี้ไล่ที่20พี่น้องเตรียมเบิ่งเลยเพราะว่าร้องได้ซุเพลงแฮง
อันแบบว่ามีลูกเป็นหมอลำเนาะอ่ะก็เลยหัดร้องตัว
เออ เสียงไปทางนอกวอนวอนอยู่
มีแต่ลูก เด้ป้าดแสดงว่า
ยังว่าโอ้ยได้ยินเสียงแล้ว
ว่าใช่ร้องค่อยๆแล้วเด้เนี่ย
ได้ยินเสียงคนร้องเพลงแล้วนะครับผมเบิ่งอันนี้ก็ว่างเปล่าบ้านบ่มีผู้ใดอยู่ครับหัวหน้าไปเฮ็ดธุระทางนอกเอามาบุกครัวหาแม่หอยเมื่อกี้แกล้งแม่แตงไปแล้ว
ค่ะ
แม่แตงร้องเพลงสู่ฟังทั้งรีดผ้า
มาบุกบ่เป็นตาบุกนี่ลูกหกคนแม่บ้านเมียนหยังนี้
ได้หยังนี่แม่เฮ็ดหยังกินนี่หรือว่าอิหยังนี่
เอาห่อข้าวสากปืนข้าวสาก
เอาติ อ๋อห่อข้าวสาก
แม่นห่อไป
ไปกินเด้อตอนแรกเด้อเจ้าเด้อ
โอ้ยเนาะ
พูดตอนเช้าเด้อแต่เช้าเด้อ
ไปหาเอา
ว่าบาปข่อยให้
เก็บว่านั่นไอ้ก็ว่า
เออ เก่งบ่กัดพระเอกครั้งเนาะ
เออกัดข่อยคักเนาะอันนี้แม่หอยเตรียมเฮ็ดของไปเฮ็ดบุญมื้ออื่นครับ
เฮ็ดบุญค่ะ
บุญข้าวสากบ่แม่เอาคืออันบุญข้าวสากแต่โดดแล้วเพิ่นติ
นี่ข้าวสาก เอาไปดับดินเด้บังหัน
โอ้ติ
อันนี้ข้าวสากนี่บัดเนาะพระเอกว่าไปโชว์ความรอบ่อยู่ในวัดมื้ออื่น
เฮ็ดเป็นห่อเป็นห่อได้ติ
ไปบ่
บ่ครับบ่ได้เลย
เป็นห่อเป็นห่อบ่ได้เฮ็ดเปียอย่างนี้แต่งแต่ว่าเฮ็ดให้ลูกอยู่
อืม
ว่าแล้วสิว่าไป
แล้วสิตื่นบ่
จังว่าว่าสิเตียบ่ได้
เอาอิหยังอันเฮ็ดอันเฮ็ดแบบนี้ซื่อเฮ็ดข้าวสากซื่อก็มีอันนั้นขวดละอันเขียวๆข้างหลังติ
อะไรคะอันนี้โอ้ยขวดแต่ยามใด
ยังบ่
<laughs>
บ่แม่บ่รู้เด้อนี่
แม่บ่รู้
เออ
แม่บ่รู้แม่บ่เห็น
อย่าจับผิดแม่นี่แม่บ่กินเนาะ
เขาก็มาบุกครัวนี่แหละ มาแกงแม่หอย เอา
โอ้ยมาเจียงเงี้ยเดียเนี่ย มาเขาคั่วเขาเสียเสีย
เขาอยู่ดีๆแม่เขาอยู่
เอามาเบิ่งเลยกันไป
เขาว่าเบิ่งแหมเขาเบิ่ง ข้างนอกเพิ่นสังสรรค์หยังกันเพิ่นคือได้ดังฮอตไฟ
เดี๋ยวข้าวเหนียว